อ้าวก็ขอสวัสดีกันด้วยเราตอนนี้อยู่กับเกม Monster Hunter 3 RD นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเป็น ดาบคู่นะครับผมโอเคไปทำภารกิจกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน map ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็มาเก็บของก่อนนะครับผมของที่ใช้ในการทำภารกิจนั่นเองนะครับผม โอเคเก็บได้แล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้ก็เข้ามาใน map แล้วนะครับผมไปได้เวลาตามหา monster ที่เราจะต้องมาทำภารกิจกันแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาล่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคเข้ามาก็เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ก่อนเลยครับแล้วก็ ยังไม่ใช่ตัวนี้นะก็ต้องเดินหาอีกนะครับเป็นตัวแบบนี้แหละแต่เป็นตัวใหญ่กว่านะครับ น่าจะเป็นจ่าฝูงนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาทำการแบบเขาเรียกว่าเพิ่ม stamina ครับเล่นสายดาบคู่นี้คือ stamina นี่สำคัญมากๆครับเราควรที่จะมี stamina เยอะๆอุ้ยตอนนี้ก็เจอบอสแล้วนะครับผมตัวนี้เลยตัวนี้เลย ตอนนี้ก็คือวิ่งดูนะว่ามันเนี่ยมีท่าอะไรบ้างนะครับเป็นการจับจังหวะตัวมันนั่นเองนะโอเคตอนนี้ก็ผมก็เอาดาบออกมาแล้ว แล้วก็เล็งไปที่หัวนะครับ damage น่าจะเยอะนะครับแต่บางตัวก็ต้องเล็งที่อื่นนะครับ ตามที่จะฟันได้เลยนะกันนะครับไม่จำเป็นต้องหัวก็ได้ เอาตัวก็ได้ อย่างนั้นก็ได้ฟันนะครับผม ฟันไปรู้สึกว่าตัวนี้มันบอสมันพิ้วมากนะครับผม โอเคนี่คือการเปิด buff นะครับ stamina เนี่ยลดรัวๆถ้าการเปิด buff นะครับ จะตีเร็วตีแรงมากขึ้นนะครับผม โอเคปั่นไปบอสกระตุกหนึ่งทีนะครับผม อุ้ยฟาดมาแล้วเราก็หลบได้นะครับแต่ว่าเราดู damage อยู่นะ โอ้โหตอนนี้ก็ มุมกล้องแปลกๆนะครับ อันนี้ก็เข้าไปฟันต่อนะครับอย่างต่อเนื่องนะ อย่าให้บอสมาได้พักนะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือลูกน้องบอสนะครับเนี่ยไอตัวเล็กๆเนี่ยคือมันก็กวนเราได้เหมือนกันนะมันก็แบบมันก็ชอบมาตีขัดจังหวะเราได้เหมือนกันครับดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะเคลียร์ลูกน้องก่อนนะอุ้ยดูดิ ดูมันต่อยผมทีเดียว เลือดแดงเลยนะครับก็คือเลือดต่ำกว่า 50% แล้วตอนนี้ครับก็วิ่งวิ่งออกมากันนะครับผม วิ่งมาฮิวเลือดกันก็ได้นะ โอเคครับก็เลือก potion มานะครับผม แต่ว่า ไอ้เวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเวลาฮิวแล้วหรืออะไรใช้ยามันจะเดินไม่ได้นะครับผมมันจะหยุดนิ่งนะก็ ระวังบอสมาตีได้เหมือนกันนะครับผม อ้าวจากวันนี้ครับบอสก็ตามมาฉกอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็พยายามแบบกระโดดออกมานะ ก็ขันส่วนไปส่วนบ้างนะครับตอนนี้ บอสก็มันไม่เชิงว่าบอสนะมันน่าจะเป็น monster ขนาดใหญ่แหละมันยังไม่โหดเท่าบอสนะครับ โอเค อันนี้ก็ ฟันหน้ามันโอ้แต่มันพุ่งนะอันนี้เป็นท่าพุ่งของตัวมันเนาะมันจะพุ่งต่อเนื่องนะครับก็ระวังระวังด้วยนะครับ ถอยออกมาก่อนก็ได้นะ โอเคตอนนี้มุมกล้องผมมันแปลกๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบปุ่มเนาะมันไม่ใช่อนาล็อกโอเคแล้วก็ฮิวนะครับตอนนี้ บอสมันจะมาหาเราหรือเปล่าเอามาแล้วครับมันวิ่งมานะ ก็ฮิวไปก่อนครับบอสยังไม่สนใจเรานะครับ อ้าวจังหวะนี้ครับบอสไม่มาเราก็ต้องไปหานะครับ มันมากำลังคำรามนะครับแล้วก็จังหวะนี้แหละคำรามนี่แหละมันจะเป็นการเปิดช่องโหว่นะครับเฮ้ยมันฟาดหางนะครับอุ้ยท่านี้มันต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคมันโยกเมื่อกี้โยกไปอีกจังหวะแล้วนะครับ อ้าววิ่งวิ่งไปไหนบอส โอเคก็ฟันต่อนะครับ คือผมเนี่ยใช้ดาบสั้นเนี่ยมันแล้วก็เป็นดาบคู่ด้วยไงนั้น damage ต่อฮิตมันก็จะน้อยนะครับแต่ว่ามันแลกมากับการฟันที่เร็วขึ้นนะครับ ถ้าอาวุธอื่นก็คือฟันหนึ่งทีก็แบบเจ็บแล้วแต่ฟันช้าไงอุ้ยตอนนี้บอสก็น้ำลายไหลนะครับก็คือ เกิดอาการหิวนะตอนนี้บอสก็เกิดอาการหิวนะครับ น่าจะเหนื่อยนะครับแล้วก็หิวด้วย โอกาสนี้คือมันจะหนีไปแบบ ไปกินเศษซากแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตได้นะครับผมแบบนี้ นั่นไงตอนนี้คือบอสก็เริ่มมีการเจ็บแล้วครับก็ต้องวิ่งตามบอสไปนะอันนี้คือบอสก็จะหนีนะครับ หนีไปไหนก็ต้องตามนะครับถ้าตามไปก็น่าจะไม่ทันนะครับ มันต้องแบบ มันแบบ มันเร็วมากนะครับก็คือเราก็ช้าอยู่เราช้ามากเราไม่ถึงมันสักทีนะครับ มันก็หนีเข้ารูตรงนี้ไปนะครับ รูนี้ซึ่งเราเข้าไม่ได้นะ นี่ต่อไปเราต้องไปหาบอสต่อนะครับเฮ้ยแต่ผมลืมปาเพนบอลนะ ถ้าปาเพนบอลนี่คือมันจะแสดงตำแหน่งบอสใน map นะครับผมนี่คือบอสมันอยู่ตรงนี้นะครับมันนอนอยู่นั่นเอง จังหวะนี้ก็คือ buff ไปเลยนะครับผม buff เลยแล้วก็ฟันรัวแล้วจังหวะนี้นะครับ จังหวะที่มันนอนนี่คือ มันเผลอนะครับเราก็จัดการมาเลยนะจังหวะนี้ โอเคฟันไปครับจนเกรดเต็มเลยนะคือแบบ ฟันฟรีนี่คือแบบนานมากนะครับเอานี้บอสก็กระตุกอีกหนึ่งรอบนะครับผม บอสน่าจะเข้า phase แล้วหรือเปล่าเนี่ยเปลี่ยน phase ทำให้แบบโจมตีแบบเยอะขึ้นนะครับท่าเยอะขึ้น แล้วแรงด้วยนะครับก็ระวังระวังนะพยายามจับจังหวะให้ดีนะก่อนเข้าอุ้ยโดนไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ นี่พูดอยู่เมื่อกี้เขียนก็ออกถอยตั้งหลักก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งบวกเลยก็ได้นะครับนี่คือเพนบอลนะที่ผมถือนะปาเข้าไปแล้ว มันก็แสดงตำแหน่งบอสเป็นสีเหลืองๆออร่านะครับก็คือบอสไปไหนมันก็จะรู้นะว่าบอสอยู่ map ตรงไหนนะครับ แต่ผมลืมปาแต่แรกไง โอเคครับก็ มาหาจังหวะตีบอสกันนะครับ เอาจะมาหันข้างเนี่ยนะครับเอามาหันหน้ามานะครับหันหน้ามาก็ตีหน้าเลยนะครับโอเคก็โยกมานะครับพยายามโยกก็ฟันไปเรื่อยนะครับ เนี่ยพยายามตีไปเรื่อยครับ DPS สูงๆนะครับผมจะได้แบบรัวๆนะครับ นี่มันถอยมานะครับมันโยกมาเราต้องดูมันก่อนว่ามันจะทำท่าอะไรนะครับโอ้มันโอ้ท่านี้แรงนะครับท่านี้ โอเคแล้วก็โยกออกมาแล้วพยายามแบบไม่ให้บอสตีนะอุ้ยโดนฟาดหางนะครับ ระวังอุ้ยมาฟาดแบบฟาดกลับไปกลับมาด้วยนะลูกเล่นมันเยอะมากนะครับผมต้องระวังให้ดีนะ เราก็ต้องหาจังหวะแบบเข้าไปฟันนะครับเพื่อทำ damage กับบอสนั่นเองนะครับ บอสมันก็เริ่มแบบ เขาเรียกว่าใกล้ตายก็เริ่มเท่นะครับเริ่มเก่งนะครับก็ต้อง ดูให้ดีๆนะก่อนเข้านะไม่ใช่เข้าไปตีสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ โอ้ตอนนี้ก็ลูกน้องมันเยอะมากนี่คือแบบเกะกะมากเลยลูกน้องมันเนี่ยแล้วก็กวนเราด้วยนะครับผม หลบไปหนึ่งดอกนะครับก็พยายามหลบด้วยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือเป็นการรีด damage อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันเตียรัวมากนะครับไม่ใช่อะไรหรอกเราหลบไม่ทันนะครับเมื่อกี้ ก็พยายามเข้าไปตีสุดท้ายเอาเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้บอสก็ได้ทำการ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ สิ้นลมหายใจไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ ก็มาแล่เนื้อนะครับ เอาวัตถุดิบไปทำของได้ครับ เก็บมาเก็บมา ได้กรงเล็บมาด้วยนะครับผมก็เป็นการจบ quest นะ โอเคสัปดาห์นี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ